การเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะการพิจารณาในทุกๆบัพพะดังที่กล่าวไปเนี่ย สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้านะ เป็นมรดกของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ฝากเอาไว้ให้ เราเห็นที่เรียกว่าเห็นทุกคนเลยนะ เห็นใครก็ตามเนี่ย ถ้าเราระลึกถึงไตรสิกขาไม่ได้ระลึกถึงสติปัฏฐานไม่ได้ จำคำสอนเหล่านี้ไม่ได้เราได้รับมรดกอะไรจากพระพุทธเจ้าบ้าง ที่เป็นจริงๆเลยนะถ้าจะเริ่มเช็คตัวเองตลอดเลยนะ อย่างคุณบุญชูหันมาข้างหน้าเนี่ยมองเห็นคนนั่งข้างหน้าเนี่ยนะ ถ้านึกถึงอย่างที่เรียกว่าศีล ลองนึกถึงศีลดูก่อน2สมถะ3สติปัฏฐานเนี่ยนะกาย14บัพพะเวทนา9จิต16ธรรมะ5หมวดเนี่ยนะถ้าเรานึกไม่ออกเลยเนี่ย เราได้มรดกอะไรจากพระพุทธเจ้าบ้าง เราไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้อะไรจริงๆจากพระองค์เลย ทีนี้ถ้าไม่ได้แล้วเราจะเพียรเจริญตามพระองค์เนี่ยเพียรตรงไหน นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเพียรอะไร ทีนี้ถ้าไม่เพียรอย่างนี้นะ อิทธิบาทไม่รู้จะเอาตรงไหนมาว่าเนี่ยเราเป็นคนมีฉันทะนะเราเป็นพวกมีวิริยะมีจิตตะหรือมีวิมังสาก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาว่า จะปรับอินทรีย์ก็ไม่รู้จะปรับอินทรีย์ไหนก่อนเพราะมันไม่มีสักอินทรีย์เลยอ่ะ ทีนี้ถ้าปรับอินทรีย์ไม่ได้ไม่รู้จะเอาพละอะไรมา เพราะพละนี่แปลว่าไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวในเช่นศรัทธาพละก็ไม่หวั่นไหวในความไม่มีศรัทธา วิริยะพละไม่หวั่นไหวในความเกียจคร้านสติพละไม่หวั่นไหวในความประมาทหรือความหลงลืมเนี่ยนะในความตั้งมั่นเนี่ย สมาธิพละไม่หวั่นไหวในความฟุ้งซ่าน ปัญญาพละไม่หวั่นไหวในอวิชชาเพราะมันก็ไม่รู้เอาอะไรมาเป็นกำลัง เป็นคนที่อ่อนกำลังอ่ะนะอ่อนเปลี้ยกับปกกระเปลี้ยหมดเลย ทีนี้ถ้าไม่มีกำลังอะไรอย่างนี้เข้าเอาอะไรมาตรัสรู้ ที่เรียกว่าโพชฌงค์เนี่ยนะเอาอะไรมาตรัสรู้ถ้าโพชฌงค์ไม่มี แล้วเอาอะไรมาฆ่ากิเลสที่เรียกว่ามรรคอ่ะนะเพราะคำว่ามรรคนี้เป็นชื่อของธรรมที่ฆ่ากิเลส แล้วเป็นธรรมที่แสวงหาพระนิพพานก็ไม่รู้เอาอะไรมาหาพระนิพพานอีกนะมันก็เลยเป็นคนที่ ขอมรดกจากพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยไม่ผ่านเนี่ยนะไม่ได้มรดกสักชิ้นจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า